เปิด 2 ด่านสุดหินที่เวียดนามต้องผ่านให้ได้ หลังแฟนลูกยางสาวเวียดนามอยากเห็นทีมบ้านเกิดเข้าแข่งขัน VNL 2023 แทนเกาหลีใต้ จากการแข่งขันทีมชาติไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต 25-17 28-26 และ 25-21 หลังจบเกมก็มีแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอยากเข้าไปเล่น VNL 2023 แทนที่เกาหลีใต้ที่ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก แพ้รวดในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรก สำหรับวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้คือ 1 ใน 12 ทีมวางซึ่งประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกา บราซิล อิตาลี จีน ญี่ปุ่น เซอร์เบีย ตุรกี ไทย เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ เกาหลี และรัสเซียที่ถูกแบนไป ที่เข้าร่วมการแข่งขันเวิลด์กลางปี ก่อนจะถูกเปลี่ยนมาเป็นวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกโดยประเทศที่กล่าวมาข้างต้นจะได้สิทธิพิเศษคือการไม่ตกชั้น ต่อให้ได้ลำดับสุดท้ายก็ตาม ด้วยเหตุผลนี้ทำให้เวียดนามไม่มีทางเข้ามาแทนที่เกาหลีใต้ได้ แต่ก็ยังพอมีวิธีที่เวียดนามจะเข้ามาโลดแล่นในศึก VNL 2024 โดยมี 2 ด่านดังนี้ 1. เวียดนามต้องเป็นแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามต้องเป็นแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 ที่มี 12 ชาติในเอเชียเข้าแข่งขัน ประกอบไปด้วยออสเตรเลีย ไต้หวัน ฮ่องกงแชมป์เก่า อินเดีย อินโดนีเซีย อิหร่าน คาซัคสถาน มาเก๊า มาเลเซีย มองโกเลีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อุซเบกิสถาน และเวียดนาม 2. เวียดนามต้องเป็นแชมป์วอลเลย์บอลชาเลนจ์คัพ 2023 เพื่อคว้าสิทธิ์ขึ้นมาเล่นในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ในฐานะทีมชาเลนจ์ ถ้าหากเวียดนามต้องผ่านด่านตัวตึงจากเอเชียมาได้แล้ว ก็ต้องมาแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลชาเลนจ์คัพ 2023 ซึ่งจะเจอกับแชมป์จากทวีปต่างๆ รวมถึงทีมที่ตกชั้นมาจาก VNL 2023 และก้างชิ้นใหญ่อย่างเบลเยียม ซึ่งนำมาโดยบีทเฮอร์บอร์ตตัวตบหัวเสาคนเก่งที่ตบหมดไม่สนลูกใคร แต่พลาดตกชั้น VNL 2022 และพลาดท่าแพ้โครเอเชียในเกมรอบชิงแชลเลนจ์คัพ 2022 ที่รอวันขึ้นไปเล่น VNL ได้อีกครั้ง